สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะทำเมนูรับประทานง่ายๆในวันที่ฝนตกออกไปไหนไม่ได้หรือว่าทำงานอยู่ที่ห้องแล้วไม่ได้ไปไหน ก็จะไปดูในตู้เย็นว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีปลากระป๋องมีเส้นแล้วก็ มีไข่ไก่นะคะ ทีนี้เราก็จะทำเมนูนี้แหละที่พอได้รับประทานก็ใส่น้ำลงไปก่อนนะใส่วุ้นเส้นสีขาวลงไป เป็นเมนูที่ทำกินเองง่ายๆตอนนี้ก็กินบ่ายโมงแต่ตอนเช้าไม่ได้กินอะไร บางทีไม่ได้ออกไปไหนนะก็มีปลากระป๋องโปรตีนแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักนะ ไม่ได้มีผักเลย อันนี้ก็เป็นพริกนะคะพริกสำเร็จรูปที่มีในตู้เย็นแล้วก็มีเส้นมีไข่ มีพริก2เม็ดมีกระเทียม อันนี้เท่าที่มี ผักก็ไม่ได้ไปเก็บที่ไหน ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปก่อน น้ำเดือดแล้ว กระทะใบเล็กๆน่ารักแบบนี้ก็ได้มาจากแพลตฟอร์มออนไลน์นี่แหละนะคะ ชอบง่ายๆ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ใส่ไปหมดเลย เวลาหิวมากๆกลัวไม่อิ่มมันก็ใส่ลงไปเราไม่ได้แช่นะเราไม่ได้แช่น้ำอะไร ก็ไม่ได้เป็นสูตรของใครของใครหรอกแต่ไม่รู้ว่าต้องแช่น้ำไหม <laughs> ใส่ลงไปเลย รอสักพักเดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนช้อนไม่ได้อยู่ตรงนี้ น้ำเริ่มเดือดจัดแล้วช้อนยังไม่มาเลย โอเคต่อไปก็ใส่ปลากระป๋องอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ เพื่อนจะมีปลาแห้งมี ปลาหมึกมีกุ้งมีอะไรก็ใส่ลงไปเนาะเราก็เอาตามมีตามนี้แหละ มีอะไรก็ใส่ไป ปลากระป๋องมันก็จะเป็นแบบเปิดฝาขึ้นมาเป็นเหล็ก เหล็กเกลียว เนี่ยมีตัวช่วย เคล็ดลับของเราแต่ระวังนิ้วนะ พองัดขึ้นมาแล้วก็ เปิดเลย เราไม่ได้ลำดับนะว่าใส่อะไรก่อนหลังเพราะเราไม่ใช่อะไร สายทำกินโดยเฉพาะอันนี้ทำเพราะว่าหิวจริงๆใส่อะไรก่อนก็ใส่ไปเถอะ เราคิดว่าไม่ได้มีสูตรตายตัวเนาะเอาที่กินได้ <laughs> ถ้าทำแบบไหนกินได้แต่ว่าคนที่เขาเป็น ฉบับจริงๆที่เขาทำอาหารเก่งๆเขาก็จะรู้ว่าใส่อะไรก่อนหลังเขาก็จะมีเหตุผลเป็นเคล็ดลับความอร่อยของเขาแหละแต่ของเราไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเอาสุกแล้วก็รับประทานได้ไว้ก่อน ตอกไข่ใส่เข้าไปมี3ฟองหมดตู้เย็นแล้วแน่ ก็คือพรุ่งนี้ต้องไปซื้อไข่มาใส่ตู้เย็นไว้แล้ว ก่อนถึงสิ้นเดือนก็อย่างน้อยก็มีไข่ไข่ดาวไข่เจียวไข่อะไร ก็ใส่เข้าไปเลยน้ำเดือดมากหม้อเล็กๆแต่เดือดเร็วมาก แล้วเดือดจัดๆเลยเพื่อนๆดูสิ ไข่เรียงกันสามฟอง อันนี้เป็นอะไรสีเขียวๆ หมี่หยก เราก็ไม่รู้ว่าต้องแช่ไหมนะ ก็ไม่ได้อ่านตำรับตำรา แล้วก็แช่ก่อนนิดนึงแล้วกัน หม้อเล็กๆนี่แต่เดือดดีมาก ใส่สองก้อนไปเลยกลัวไม่อิ่ม แช่ไว้ก่อน ดูไข่เหมือนไข่ออนเซ็นเลย คนสักหน่อย หม้อนี้ก็ซื้อมาจากออนไลน์ ใช้ดีมาก ทั้งล้างทั้งทำหกทำอะไรบ่อยแล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่ มาดูใกล้ๆสิ เดือดปุ๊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 ดแล้ว เนี่ยถ้ามีกุ้งจะโอเคมากเลย อยากกินกุ้ง จริงๆมันก็สุกแล้วแหละ ใส่หมี่หยกเข้าไปอีก นี่กินกี่คน หลายคนถามว่ากินกี่คน หยกสองก้อน คือมื้อเช้านี่ยังไม่ได้กินไง ก็เลยเที่ยงมาแล้วเนี่ย จะบ่ายโมงจะบ่ายสอง นี่แหละ ถ้าเรากินไม่เป็นเวลา มันทำให้เรากินมากขึ้น แล้วก็คนหน่อย มันเดือดนะ หม้อเดือดตลอดเวลานะ เราไม่ได้ปิดไฟเลย อ่ะ โชว์สักหน่อย อะไรอีกยังไม่ได้ใส่ พริก ว้าว วุ้นเส้น ไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่มีอะไรกิน เราต้องกินเท่าที่มี เป็นการเอาตัวรอดเหมือนอยู่ค่ายลูกเสือ นี่มีโปรตีน แต่ไม่มีผัก เสียดายไม่มีผัก เราก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะ ไม่ได้ใส่น้ำปลา ไม่ได้ใส่อะไร เพราะว่าไม่ค่อยชอบปรุงอยู่แล้ว กินเท่าที่รสชาติมันธรรมชาตินี่แหละ ก็จะจืดสำหรับหลายๆคน โอ้ ใส่เยอะเลยอะ แต่พริกนี้เราเคยกินไปแล้ว ตอนที่เราต้มมาม่าไม่เผ็ดนะ ดูสีมันเดือดๆเฉยๆ แต่ไม่เผ็ด สีร้อนแรงแต่ว่าไม่เผ็ด แล้วก็คนให้มันเข้ากัน แต่ก็อย่าไปคนตรงเนื้อปลาแล้วกัน เดี๋ยวมันเละ ให้เห็นว่าเป็นเนื้อปลาไว้โชว์หน่อย <laughs> ปลาหมึกตัวเดียวเพื่อนๆ ตัวเดียวจริงๆ เอา จะใส่ไม่ใส่ ใส่ลงไป พริก 2 เม็ดล้างก่อน ไปล้างมาก่อน ปลาหมึกตัวเดียวจริงๆ ลอยอยู่นะ อ่ะ กระเทียม กระเทียมนี้ซื้อที่ตลาดมา 20 บาทได้สี่หัวมั้ง ก็ปอกหน่อย คือไม่มีอะไรใส่ก็ใส่กระเทียม ถ้ามีหอมแดงก็ใส่ คือมีอะไรเราก็จะใส่หมดนั่นแหละ แต่วันนี้แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ กระเทียม เขาบอกว่ากินกระเทียมแล้วมันดี โดยเฉพาะกระเทียมสดใช่ไหม แต่อันนี้ก็ใส่กระเทียมเข้าไป ยังเดือดอยู่เลยนะเพื่อนๆ ดู เดือดปุ๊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 ดอยู่ ใส่เข้าไปเยอะๆ ไม่มีผัก เมนูนี้หลายคนน่าจะ บางคนก็กินได้ แต่บางคนก็ต้องเพิ่มรสชาติ เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงอะไรเลย ยังไม่พอใส่ไปอีก ดูหม้อน้อยๆ เนาะ แต่ว่าทำได้เยอะมาก เมนูนี้น่าจะกินได้สี่ห้าคนเลย ใส่ลงไป พอหรือยังกระเทียม ดูมันเดือด น้ำเดือด ยังไม่พอ โชว์กระเทียมให้ดู ใส่ลงไปอีก คน เห็นไหม ไข่แดงมันก็เริ่มจะอันนี้แล้ว แต่เราไม่ชอบใส่น้ำเยอะ พริกยังเป็นก้อนอยู่เลย คนให้เข้ากัน เติมน้ำสักหน่อย มันข้นไป เพราะว่ามันเดือดตลอดเวลา เอาพริก 2 เม็ดจริงๆ ปลากระป๋องก็อยู่ฝั่งหนึ่ง เราก็ไม่ได้ไปชนโดนปลากระป๋อง <laughs> เดี๋ยวมันจะเละเกิน มันจะกลายเป็นอะไรอะ ปลาบด <laughs> ใกล้ได้กินแล้วแหละ คนแล้วก็ตั้งไว้ให้เดือด ไม่ต้องคนตลอดเวลานะ มันเละ คนแค่กลับข้างเฉยๆ เราไปดูคนทำอาหารหลายคนบางทีคน คน คนแบบโดยเฉพาะประเภทผักใช่ไหม สมมติว่าเราเปิดไฟปานกลางหรือเปิดไฟอ่อนเนี่ย เราคนตลอดเวลาทำให้อาหารมันไม่ได้สัมผัสกับความร้อนของกระทะ มันก็ทำให้เปลืองไฟและสุกยาก เพราะฉะนั้นเราคนเราดูจังหวะไง 5 นาทีคน 4 นาทีคนเนี่ย แต่ถ้าคนตลอดเวลากว่าเนื้อกว่าอาหารจะสุก หรือไม่ถ้าเป็นประเภทต้มตุ๋นอะไรคุณก็ปิดฝาไว้เลย แต่อันนี้มันเดือดอยู่แล้ว แล้วมันสุกง่ายพวกเส้นพวกอะไร ไม่ได้มีเมนูอะไรที่เป็นเมนูที่ยุ่งยาก อ่ะ พร้อมแล้ว ตักใส่ถ้วยเลย เมนูวันฝนตกนะเนี่ย เสบียงรอดตายช่วงวันหยุด สองเส้นมาพบกันกับปลากระป๋อง ไข่แล้วก็กระเทียมกับพริกแค่นี้จริงๆ นะ มีปลาหมึกตัวหนึ่ง นี่ไง เห็นไหมปลากระป๋องไม่เละ เพราะเราไม่มีคนโดน พร้อมกินแล้ว หิว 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 นี่บ่าย 2 นะ จะกินข้าวตอนบ่าย 2 ไม่ได้หุงข้าวไม่ได้อะไร เนี่ยสำเร็จแล้ว เป็นไงล่ะฝีมือเรา ว้าว ตักใส่ถ้วยแล้วยังเหลืออีกหม้อหนึ่ง